เอาเนื้องัวคือบ่เฮ็ดจั่งใด
ต้มเลยไหมที่
ฮะ
ต้มเลย ก็ห่อน
เอาคือบ่ซอยหั่นน่ะ ตอนเบ้อเร่อเลยเด้อ เนื้อวัว เฮ็ดอันหยังก่อ หมูกระทะ หมูกระทะพี่น้อง หมูกระทะ นั่นผัก อะไรนี่ กินหมูกระทะเด้อพี่น้อง
กินนี่ไหม กินนี่
ได้ อะไร ถามดิ ไข่ เอาอันเก่า หม้อเก่าอยู่อันนั้นเด้ มันใช้บ่ได้ เห็นบ่ มันช็อตดิ หม้อเก่า หม้อกระทะ หมูกระทะ อันนี้เนื้อกระทะไหมนี่ เนื้อวัว เนื้อวัว เนื้อหมู วัวกระทะ หมูกระทะ <laughs> มาเด้อพี่น้อง กินหมูกระทะ หมูกระทะ หมูกระทะ เอาล่ะ ร้านใดขายหมูกระทะ เอา เพิ่นคือสิมี <coughs> เพิ่นหัวแต่เปิดติ เพิ่นหัวแต่เปิดร้านบ่ หมูกระทะ หมูกระทะแซ่บๆ เด้อพี่น้อง ภัตตาคารบ้านทุ่ง คือบ่เอาเบียร์ออกมาอยู่ในตู้ กินแล้วเหรอ ฮะ เบียร์ในตู้เย็นเลย กินได้ เห็นบ่คะคอดิ ไล่ความดัน <laughs> น้ำปานะ <coughs> ธรรมดาเปลี่ยนอากาศ
ร้อนร้อนร้อน
โอ้ย โอ้ย ไหวลงทุ่มหนึ่งก็หลับมิดซีรีส์ละ กินหมูกระทะเด้อพี่น้องเด้อ คุณไข่เป็นแผงพุ่นได้นี่ หมูกระทะ น้ำจิ้ม กำลังเดือดปุกๆ สิ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ กินหมูกระทะนำกัน น้ำปานะอยู่ในตู้เย็น คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ